ไอ้โลนนาย
มึงนั่นแหละไอ้โลนมึงนั่นแหละไม่โลนนะครับผมขึ้นแล้วครับ เนี่ยคุยเอาทุกคน เคลียร์เอา
คิดว่าแค่นี้จะเอา อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนักล่าอสูรคนเก่าตายไปแล้วหรอ หน้าบอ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 เรื่อเรื่อ
ดูเอาทุกคนเคาะแต่3 โมง
ขออนุญาตจัดอันดับทีมงานที่มีสติดีที่สุด1เชลดอน2สา3นาย แหละก็ใช่ครับเมื่อคืนลุงไลฟ์ถึงตี 3ลุงไม่ไหวขออนุญาตบิดแงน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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้มือ
เฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชุดนอนกูยังอลังการกว่านี้ไม่มีความลงทุนเหยอะไรเลยสภาพ
ชุดนอนมึงอลังการมึงใส่ชุดเคโทสนอนเหรออีสัตว์กูถามหน่อยเถอะ
เอาไอออกไปอยากดูแอดนาย
แม่ง เออ ชุดนอนมึงมาดูดิชุดนอนอลังการอ่ะ
คอสเป็นยายนุชตอนบวชชีหรอครับ
กูตบมึงนะยนุชบุตรชีเด็กเปรตเดี๋ยวก่อน แม่งเสียงกูเมื่อคืนไลฟ์ถึงตี 3
ลุงเอครับขอลั่นลั่นหน่อยครับเอาแต่ขุดดิน
ขอละลั่นอะไรมึงอะขุดดินพ่อมึงกูเล่นเกมเนื้อเรื่องเนี่ยเดือนถึงไหนมึงดูบ้างไหมมึงดูบ้างไหม
ค้างคาวแม่ไก่
เออพ่อมึงแต่คอเป็นค้างคาวแม่ไก่ไอ้เหี้ยนี่ครั้ง
อยากเป็นขนนใจแต่เป็นได้แค่ยูมังกาซอ
ปัญญาอ่อนนี่เหี้ยยืมพ่อมึงเถอะ
พระสงฆ์ God of War
มึงอะพระสงฆ์อบอ พอสแกน41ได้ไหมครับลุง พอสแกน
เอมาละวะขอทีนะปะปะโปอิโตอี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 โปอิโตอีโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิ
41 คืออะไรวะ 41 41 อย่างเงี้ยอุ้ย
นิดนึง
โตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอี
มันกางเกงนะ YouTube กางเกงนะ
มองมาทางนี้หน่อยครับชัดเจนเหมือนกระเทยควายเลยครับ
เดี๋ยว YouTube เข้าใจกูผิดไอ้สัตว์เดี๋ยว
กุมารลูกมงกุฎไปไหน
กางเกงนะครับ
อันนี้
YouTube กางเกงนะ YouTube
กูตื่นตั้งแต่ 7-8 โมงเมืองตื่นบ่าย 2 บ่าย
เออ
3คนดูคิดเอา
ไม่ YouTube กางเกงนะ
ลุงโดนคู่หวยตีหน้ามาครับแดงเป็นแถบเชียว
มึงไอ เด็กเปรตมึงนั่นแหละโดนขวยตีหน้าไอ้เหี้ย
เอมันเอาอีกแล้ว YouTube แบนได้เลยครับตัดไฟแต่ต้นลมนายจ้างภาษาอะไรวะ
ภาษาไทยอะผมก็จ้างภาษาอังกฤษเหรอ
ลุงเอคะขอหวยลาว3ตัวหน่อยค่ะถ้าถูกจะมาโดให้
ครับ 864เมื่อคืนแม่งไปฝืนตัวเองไลฟ์8 ชั่วโมงน้องเสียงหาย
เคตู้ไหลคู่เหวยเบ้
ไม่เมื่อคืนน่ะไลฟ์ใครดูถึงตี 3มั้งเมื่อคืนน่ะเฮ้ยแต่เกมมันนะ ลุงเอเล่นแก้ puzzle ได้อ่ะ
สวัสดีครับลุงเอลืมเช็ดปากครับเมนหมาเลอะปากไปหมดแล้ว
เสียงกูแม่ง ไม่น่าไลฟ์ดึกเลยเมื่อคืนน่ะ
แต่งเคโทสได้ KUY เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแบงคอมัมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวไหยพระนครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาแดงแทงตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาปักอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงอะ KUY เหี้ย มึงอะตัวเหี้ยพระนครมึงนั่นแหละ
KUY เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคราโตสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกโดเค ลุงเอครับ เซลดอนน่ารักไหมครับ แต่เซลซี2-1นะครับ เอสเตว่า
มึ งยังไม่เลิกเรียนแต่ว่าอีกไอ้เหี้ย
ออกไปหน่อยนี่ช่องลุงนก
มึงดูดิเมื่อวานน่ะพวกช่องโมเมนต์มันตัดกันไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเพราะอะไรอ่ะ
แอปะโอแอโตแอโตแอโตแอปากปะแอปะแอ
มีแต่เชลซีสัตว์ เออ
โปแอโตแอโตแอโตแอปากปะแอปะแอ โปแอโตแอโตแอ ลงไลฟ์ตอนไหนครับ
กูเพิ่งขึ้นครับกูไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่งเคโทสได้กระโถน
มึงอะแต่งกระโถน
โดเนทนี้ขออนุญาตจัดอันดับทีมงานที่มีสติดีที่สุดนะครับ 1 เชลดอน
อืม
2 สา 3 นาย เอาเม่นไปป้ายหน้าทำไมครับ
มึงรู้จักเคโทสไหมเคโทสน้องเคโทสอะไรก็ต้องบอก
ไม่คิดว่ามุงจะมาไลฟ์วันนี้ได้ค่ะ จากสถิติเมื่อวานไลฟ์ดึกวันนี้มุงต้องดึกแล้วค่ะ
เออ หรือว่ารวยไปพักก่อนว่าเสียงไม่มีเนาะเอาอย่างนี้ไหม
อีกระรี่เย่ดำชุดขาวมันมาเสนอขายรูโสโครกเหรอครับ เครทุย
มึงอะเคทุยเฮียมึงนั่นแหละมึงอะเคทุยมึงนั่นแหละ
ทุกคนลองทำตาเบลอๆแล้วมองดูเหมือนแม่ชีจริงๆนะ
น้องกูไม่ได้คอสแม่ชีมึงเอาดีๆที่เฮียเดี๋ยวนรกแดกกระบาล แม่ง
แต่งเครโทสได้เคตามีน
คืออะไรวะเคตามีน
ไอ ส่วนผสม HBD อ่ะ
ไม่ก็ไปพูดส่วนผสม HBD
เค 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 เคอวยคุยเอ
อันนี้เท่กว่า ไม่เอา
คอสเป็นนาครอบวชที่เลียเมนมาหรอครับ
น้องนักรบมึงเนี่ยนรกแดกกระบาลไปหมดเลยไอ้เหี้ยดูมึงพูดอะน้อง นรกกินมึงไปแล้วนะ
แล้งมึงจะให้โหวตเพื่ออะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังประชาธิปไตยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเผด็จการเบ็ดเสร็จเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮิตเลอร์จำแรงกาย
ฮิตเลอร์มึงไงฮิตเลอร์ไอ้เหี้ยมึงไงฮิตเลอร์
มอริสเคเอทโอเปีย
มึงเนี่ยมอริสเคเอธิโอเปียไอ้เหี้ย แม่งมึงเก่าจัดเลยมอริสเคอะ
ลุงเอครับ
ครับ
พ่อเสียครับ อยากให้ลุงเอแสดงความเสียใจหน่อยครับ
เฮ้ย เสียใจด้วยนะครับน้อง
พ่อนายปรีชาวัฒนา ลุงเอเข้าเปสไปรับนักเตะไทยให้ดูหน่อยค่ะอยากดูโจนาธานกับเอเลียสค่ะ
กูไม่รับ กูไม่รับ กูไม่เล่นนักเตะไทย
และก็ใช่ครับ ลุงเอโดนรวบข้อหาใช้แรงงานเกินกำหนด
บอกกูชังชาติอีกแกกูรู้ ต่อให้กูไปรับนักเตะไทยก็บอกข้างชาติ
นะเอครับ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์การตื่นนอนนะครับวันนี้ผมตื่น
ครับ
7:30 ครับ
แชร์ประสบการณ์เพื่อเฮียอะไรเนี่ย
นี่เคโทสหรือเคด้วย
เคด้วย <laughs> แชร์ประสบการณ์การตื่นนอน7 โมงไม่รู้บอกพ่อมึงมาหรือไม่รู้
ไม่น่าเกลียดเลยครับกินได้เลย
กูยังไม่ได้พูดอะไรกูกินข้าวมาแล้วเดี๋ยวนี้มึงจะได้ไม่ด่ากู แม่ง
รอยแดงที่หน้านี่แพ้